สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ผู้ชี้ ผู้ชี้ทำอะไร ขอต้อนรับเข้าสู่สวนบอนไซแก้วสุพรรณนะคะ วันนี้หลังจากออกกำลังกาย ก็ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ สภาพดูสภาพ มะขามก็ยังเกาะหินอยู่เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้เข็มเหลืองค่ะ เข็มเหลืองซึ่งยังไม่มีดอก ที่บ้านคนอื่นอาจจะฝนตกเยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่ว่านะสุพรรณบุรีก็ยังคงแล้งเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยต้องเอาแช่น้ำแบบนี้ไว้นะจ๊ะ ต้นนี้เป็นชบานะคะ หลังจากที่เหลืองมาพอสมควรนะคะ เริ่มกลับมาเขียวแล้วนะคะ เริ่มกลับมาเขียวนิดหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยรดน้ำนะลูก ผู้ชี้ผู้ชี้พาไปชมสวนต้นอะไรครับ อันนี้คือเป็นยามนะคะ เป็นยามนะคะ ยามรักก็มานะคะ ยามหิวค่ะ ถ้ายามไม่หิวเขาก็จะไม่มานะจ๊ะ อันนี้เข้าใจตรงกัน อันนี้น้องไม้ฝากเลี้ยงค่ะ สวัสดีค่ะช้างนะช้างดูอยู่นะคะ ยังฟูอยู่เลยค่ะลูก ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะคะ หัวฟูอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมหลายอย่างเลยค่ะ เตรียมเอกสาร เตรียมรถนะคะ เพิ่งไปดูแล้วพบว่า รถที่เราจะนำขึ้นเหนือ ขาดหมดทุกอย่างค่ะทุกคนพรบประกันนะคะ ใครที่เป็นตำรวจอยู่แถวสุพรรณบุรีนะคะ ก็ได้กรุณาปิดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขับรถไปไดทรูเพื่อที่จะไปต่อภาษีนะคะ แล้วก็ <laughs> จะไปต่อประกันค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ขับอ่ะ เออ นะ ชี้ผู้ชี้ลูก อันนี้ยามนะคะ สำรวจบ้านนิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าไปได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ความสะอาดมีอยู่ประมาณ 50%นะคะสำหรับสวนบอนไซแก้วสุพรรณอาจารย์ก็ ยังไม่ได้ยินดีต้อนรับใครทั้งสิ้นนะคะ ยังไม่รับแขกนะคะ เพราะว่ารกมาก นี่สวนสะอาดอยู่แค่ตรงนี้หวัดดี มีตังหวัดดี มีตังยินดีต้อนรับไหมลูก มีตังบอกว่ายินดีต้อนรับนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ วันนี้ป้าป้าทำงานยังตัดหญ้ายังเหลือส่วนที่ยังเลอะอยู่นะจ๊ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ทักทายยามเช้านะคะ เดี๋ยวขอตัว ไปสควอตอีก50ครั้งแล้วก็ไปเล่นลูกกลิ้งนี่ฟูหมดทุกตัวเลย ฟูหมดทุกท่านนะคะอันนี้เป็นวิธีการเบาๆ โมก็ <laughs> เหลืองพอสมควรนะคะ นี่ไม้ฝากค่ะ ไม้ฝากเลี้ยงค่ะ โอเค ก็ ไปหาทำงานกันก่อนนะคะ วันนี้งานเข้าค่ะ งานเข้าแต่เช้าเลย มีความสุขกับการทำงานทุกคนนะคะ บ๊ายบาย